เดินทาง มีความสำคัญเท่าๆกับจุดหมายปลายทาง แต่ถ้าหากปราศจากจุดหมายปลายทาง แต่ละวันที่เราเดินทางไปนั้น ก็เหมือนขาดจุดมุ่งหมาย การเดินทางก็ดูจะไม่มีจุดหมาย เราไปอย่างไร้จุดหมาย เพราะนั้นจุดหมายปลายทางกับวันที่เราเดินทางสำคัญพอๆกัน เราอย่าทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ทุกวันนี้ผู้คนจำนวนมากมาที่มูลนิธิพันดารา พวกเขาได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมที่ยิ่งใหญ่ของพระ STUPA ที่อยู่ระหว่างการดำเนินโครงการ
เวลาเขาบอกว่า
พระ STUPA สำหรับผมคือ เครื่องหมายของความดีนะ
สัญลักษณ์ชนิดหนึ่งในพระพุทธศาสนา
พระ STUPA เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ สิ่งรวมใจของพวกเราทุกคน
สรุปง่ายๆคือทำให้ได้เจอ